หน้าที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบกันก็จริงๆเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเป็นตำแหน่งเนาะเราเป็นสสได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนทำงานใน ฝ่ายนิติบัญญัติทีนี้พอผ่านมาทำฝ่ายบริหารเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็เป็นภาระหน้าที่ที่ต้อง ทำเพื่อที่จะทั้งช่วยงานของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ ประสานกับทางครม.รวมถึงต้องทำงานผลักดันนโยบายสู่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็มาพร้อมกับกังวลไหมก็มีความเรียกว่าก็เตรียมพร้อมค่ะสำหรับทุกบทบาท
จะไม่ทำให้งานในพื้นที่drop ลงใช่ไหมครับ
ค่ะ สำหรับพื้นที่เองโดยปกติน้ำก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับเมื่อก่อนตอนยังไม่มาฝ่ายบริหารเนาะก็ทั้งงานสภางานพรรคส่วนกลางด้วยเหมือนกันก็พื้นที่ก็จะไปทุกเสาร์อาทิตย์โดยปกติ แต่ว่าพอมาอยู่ฝ่ายบริหารอาจจะ มีทีมงานเป็นตัวแทนในการที่จะไปเชื่อมโยงพื้นที่ แล้วก็น้ำก็เปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถจะส่งเรื่องแบบร้องเรียนเข้ามาติดต่อประสานงานได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างทีมงานเองก็ถึงตัวโทรหากันได้ตลอดเวลาหรือจะไลน์หากันหรือก็มี Open Chat ด้วย แล้วก็มีไลน์ Official นะคะที่พูดคุยกับทีมงาน